รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ที่ผ่านมารายการแสงธรรมส่องทางนะคะ ได้พาคุณผู้ชมไปกราบสักการะวัดต่างๆ ทั่วประเทศค่ะ ได้สัมผัสถึงความอลังการทั้งด้านศิลปะวัฒนธรรมหลายยุคหลายสมัย ในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ทางทีมงานก็ได้พาคุณผู้ชม มาพบกับวัดที่มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจเช่นเคย ครั้งนี้เราเดินทางมากันที่วัดแหลมสักอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ค่ะ แต่ก่อนที่จะย้อนอดีตดูความเป็นมาของวัดแหลมสักในแห่งนี้นะคะ มีคำพระท่านกล่าวไว้ว่า ปัจจุบันสำคัญกว่าอดีต จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับฟังธรรมะกันเลยค่ะ
หลักธรรมสามข้อ ได้แก่หมายถึงว่า ให้ละชั่ว ทำดี แล้วก็ทำใจให้สบายด้วย ความจริงท่านสอนทั้งนี้ ให้ละชั่วเสียทำดีแล้วทำใจให้สบาย เนี่ย ฟังนั้นง่าย แต่ทำยาก ยากตรงไหน ยากตรงว่า เราละชั่ว เราละได้จริงไหม เราทำดี เราได้ทำดีจริงไหม แล้วทำใจสบาย มันสบายจริงไหม อันนี้ของสำคัญ นะ ทีนี้พอเราละชั่วได้แล้วเราทำดี แต่ถ้าเรารักษาดีไม่ได้ ทำใจสบายยากที่สุด แต่ถ้าเรารักษาดีได้ ทำใจสบายมันง่าย นี่สอนทำนี้ ที่สอนเรื่อง84,000ธรรมพระธรรมกันตอนไปตามนิสัยวาสนาของคน แต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน เนี่ยบางคนชอบเปรี้ยวบางคนชอบหวาน บางคนชอบเค็ม มันไม่เหมือนกันเนี่ย ท่านก็เอาไปทำนิสัยอย่างนั้น เหมือนกับที่ว่าท่านหัดว่า ให้นั่งภาวนาพุทโธพุทโธนะ ถ้าเราไม่ถูกกับพุทโธเราว่าอื่นก็ได้ ยุบหนอพองหนอก็ได้ อรหังสัมมาก็ได้ แต่ข้อสำคัญว่าให้ใจเราสงบ แต่การที่ทำใจสงบเราต้องให้รู้จักกาละและเทศะด้วย กาละคือการเทศะคือที่ การไหนเวลาไหน ที่ไหน ธรรมดาปกติของคนเรา จิตใจนั้น มันอยู่นิ่งไม่ได้หรอก มันก็อยู่ตลอดวันน่ะคิดดีมั่งชั่วมั่งไม่ดีมันมาคิดอยู่ตลอดวันน่ะ นี่ เรียกว่ามันวุ่นวาย ที่มันวุ่นวายที่เราที่มาเราไปที่วัดเด้อว่า ไปที่เงียบ ไปหาที่วัด อย่าให้วุ่นวาย แต่ถ้าวัดวุ่นวายแล้ว จะว่าไง <laughs> จะว่าไง ที่เราต้อง ถูกทั้งสอง ใจวุ่นวายอยู่แล้วที่ตัวใจของเราเองวุ่นวายอยู่แล้วจะมาหาสถานที่ก็วุ่นวายอีก ทำกี่สิบชาติก็ไม่ได้ มาสงบสักที นั่นแหละท่านจึงเริ่มบอกว่าให้ลูกกาละและเทศะด้วย เราจะปิดใจให้เราสบายนั่น ให้รู้จักการจากที่ สมมติว่าที่ไหนเหตุนั้นเนี่ย พระจึงว่า ก็มักจะไปอยู่ป่า เพราะเมืองมันวุ่นวายอยู่แล้ว พอเมืองมันวุ่นวายอยู่แล้วใจของเรามันวุ่นวายอยู่ วุ่นวายต่อวุ่นวายเอากันอยู่ ไม่สงบสักที เลยเราไม่ได้เจอพระธรรม ธรรมที่พระสอนทำมันไม่ได้ผุดขึ้นกับเรา ความจริงมันอยู่ในเรานี่แหละแต่มันผุดไม่ได้ มันมีสิ่งเหล่านั้นข่มมัน เราต้องรู้จักกาลเทศะด้วย แล้วก็นี่แหละอย่าว่าอยากชั่วทำดี แต่ว่านะพุทธกรรมพุทโธพุทโธละอันนั้นเครื่องล่อจิตที่มันออกไปให้มันเข้ามาอยู่จุดเดียวกัน เมื่อมันมีอยู่จุดเดียวกันมันไม่ใช่ว่า สมมติว่าพุทโธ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 นะอยู่นั่นน่ะไม่ใช่ได้ ให้มันลืมพุทโธเสีย ปล่อยวาง เมื่อปล่อยวางตัวตรงนี้จากศูนย์ ลมหายใจมันก็จะไม่มี นั่น พอมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันเกิดอัศจรรย์ขึ้นแล้ว ทีนี้เกิดอัศจรรย์ เกิดความสุขความสบายขึ้นแล้ว บางทีนั่ง2-3 ชั่วโมงนะ พอมันปล่อยวางแล้วเวทนามันก็หมดเด้ มันเวทนาอยู่แต่มันหมด เพราะจิตมันออกไปแล้ว มันปล่อยวางแล้ว แต่อย่างว่าพุทโธอยู่นั้นมันไม่วางหรอก มันยังยึดถืออยู่ ยังใช้ไม่ได้ ต้องให้มันลืม แต่ถ้าเราสติไม่แก่กล้าพอเราลืมตัวเราตกใจ กลัวได้เลยทีนี้ โอ้มันจะตายได้วะ <laughs> นี่แหละ จึงว่าสติอันต้องแก่กล้าสติสัมปชัญญะ รักษาดีให้ได้ทำใจสบายนะง่ายที่สุด มันมีเท่านี้แหละ
คุณผู้ชมคะวัดแหลมสักแห่งนี้แม้จะสร้างมายาวนานนะคะแต่เพิ่งได้รับการประกาศเป็นวัดอย่างถูกต้องเมื่อ 20 กว่าปีนี้เองค่ะประวัติความเป็นมาของวัดแหลมสักแห่งนี้จะเป็นอย่างไรวันนี้ทางรายการได้รับความเมตตาจากพระครูปัญญาภินันท์เจ้าอาวาสวัดแหลมสักที่ท่านจะมาเล่าถึงรายละเอียดให้เราได้รับทราบกันค่ะนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ
เจริญพร
เริ่มต้นคงต้องเรียนถามถึงประวัติความเป็นมาของวัดแหลมสักแห่งนี้นะคะว่าสร้างขึ้นเมื่อใดใครเป็นผู้ก่อสร้าง แล้วก็ทราบมาว่าเริ่มต้นนะคะก่อนหน้านี้จะเป็นที่พักแรมของพระธุดงค์ที่ปักกลดปฏิบัติธรรมนะคะ
ก็ สังคมนี้ก็อยู่มายาวนาน ในสมัยที่มีการสร้างวัดตรงนี้ ก็เป็นพระธุดงค์ในปี 2492 ชื่ออาจารย์ อัมพันธ์
ค่ะ
เป็นอดีตนายอำเภอ ของอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ธุดงค์มาแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของศรัทธาของประชาชนที่นี่
ค่ะ
ก็ ท่านก็อยู่ พักหนึ่ง ให้มีความรู้สึกว่ารู้จักพระรู้จักการปฏิบัติ ต่อพระแล้วท่านก็จากไปธุดงค์จากไป
ค่ะ
เมื่อถึงปี 2495 โดยประมาณ หลวงพ่อคำผาย แล้วหลวงพ่อผางก็เข้ามา จำพรรษาอยู่ที่นี่ที่ตำแหน่งนี้ อีก2 พรรษาแล้วก็จะมีสร้างกุฏิ หลังจากนั้นท่านก็จากไป กลับไปที่อีสานนะฮะ หลังจากปี 2497 ก็จะมีหลวงพ่อจันแรมเข็มสิริ เข้ามาอยู่จำพรรษาแล้วก็สร้าง ศาลาโรงฉันแล้วก็ท่านอยู่7 พรรษานะครับถึงปี 2505 แล้วหลังจากนั้นก็ หลวงปู่เนตร จิรปุญโญซึ่งเป็นอาจารย์องค์สำคัญที่อยู่ในปัจจุบันนี้
ค่ะ
ได้เข้ามาหลังจากนั้นก็อยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้แต่การสร้างวัดเนี่ย ได้มีการขอสร้างวัดในปี 2526 แล้วก็อนุญาตให้สร้างวัดในปี 2527 โดยคำขอของนายประสานแสงเลียนันท์ซึ่งเป็นชาวบ้านถิ่นนี้ซึ่งได้เสียชีวิตไปเมื่อ
ค่ะ
ปลายปีที่ผ่านมา พอปี 2530 ก็ให้ตั้งวัดได้ชื่อวัดแหลมสักตอนสมัยแรกๆแถวนี้เป็นป่ารกชัดเป็นที่น่ากลัวของ คนทั่วไป
ค่ะ
พอมีพระมาอยู่ก็ตั้งชื่อว่าควรวิเวการาม
ค่ะ
ก็ตั้งแต่นั้นมาจนกระทั่งเปลี่ยน ขอตั้งเป็นวัดจริงๆก็ได้ชื่อว่าวัดแหลมสักซึ่งเหมาะสมกับสถานที่มากกว่า
ค่ะก็เป็นที่มาของประวัติของวัดแหลมสักรวมถึงที่มาของชื่อวัดแหลมสักด้วยนะคะคราวนี้ขออนุญาตเรียนถามพระอาจารย์ถึงประวัติของหลวงปู่เนตร จิรปุญโญนะคะที่ท่านถือว่าเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกเลยของวัดแหลมสักแห่งนี้นะคะ
หลวงปู่เนตรได้ชื่อว่าเป็นเจ้าวาด ใน นิตินัย
ค่ะ
เป็นรูปแรก ตั้งแต่ ตั้งวัดชื่อวัดแหลมสักอาตมาได้ตั้งแต่บวชมาตั้งแต่ปี 42 อยู่ร่วมกับท่านมา10 กว่าปี
ค่ะ
ท่านเป็นเหมือนผ้าพับไว้ท่านเป็นผู้ทรงศีลท่านเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรที่ดี หลังจากท่านอายุได้ 82 ท่านเห็นว่าเถรสมาคม เห็นสมควรว่าพระที่อายุมากแล้วไม่ควรจะบริหารงานในวัด มีเหตุทำให้ท่านต้อง ขอให้เราเป็นเจ้าวาด นับแต่วันนั้นเราก็ขอเลื่อนมาตลอดจนกระทั่งปี 50 ก็ได้เป็นเจ้าวาด
ค่ะแต่เห็นว่าปัจจุบันนี้ท่านก็ยังคงปฏิบัติมีวัดปฏิบัติอยู่ด้วยใช่ไหมคะบิณฑบาตเองอยู่ด้วย
ท่านเป็นพระที่
ทุกเช้า
สมควรยกย่องในเชิงของข้อวัดปฏิบัติอย่างยิ่ง
ค่ะ
ท่านตื่นแต่เช้า ท่านจะ ตื่นนอนประมาณ ตีสอง นะครับ แล้วมาเดินจงกรม มาปฏิบัติธรรม จนกระทั่งเช้าพอรุ่งสางท่านก็จะกวาดลานวัด พอหลังจากกวาดลานวัดใกล้ๆ 7 โมงเช้าท่านก็ออกบิณฑบาต ท่านทำเป็นตัวอย่างให้ชนรุ่นหลังได้เห็น
ท่านทำเป็นแบบอย่าง
ใช่
นะคะพระอาจารย์คะคราวนี้มาถึง รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับภายในวัดแหลมสักนี้บ้างนะคะอย่างโบราณสถานที่สำคัญของภายในวัดแหลมสักนี้มีอะไรบ้างคะเผื่อที่ว่าญาติโยมที่ชมรายการแสงธรรมส่องทางอยู่นะคะถ้ามีโอกาสเดินทางมาที่วัดแหลมสักจะได้มาที่นี่ว่ามีจุดตรงไหนบ้างอะค่ะ
จริงๆแล้ววัดแหลมสัก เป็นวัด ที่ก่อตั้งขึ้นในปี 2495 เป็นป่าล้วนๆ
ค่ะ
ปัจจุบันก็ยังมีสภาพป่าให้เห็น มีสิ่งก่อสร้างเกิดขึ้นก็ล้มต้นไม้ไปจำนวนมาก หลังจากที่มีดำริของหลวงปู่ให้สร้างพระเจดีย์ในปี 52 โดยประมาณ
ค่ะ
ว่าอยากจะสร้างเจดีย์บนเนินดินหลังวัดนี้ เนื่องจากมันมีความเหมาะสมก็ได้มีการรับ การประทาน พระบรมสารีริกธาตุ 12 องค์
ค่ะ
จาก สมเด็จพระญาณสังวร สกลสังฆปรินายก พระสังฆราช ของเรา
ค่ะ
ได้มาประดิษฐานไว้ที่ศาลา หลังจากนั้นเราก็คิดที่จะทำพระเจดีย์พระเจดีย์ก็เลยสร้างขึ้นมาอย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ สร้างมาเป็นเวลา วางศิลาฤกษ์ปี 53 ได้สร้างจริงๆก็ปี 54 กลางปี
ค่ะ
จนถึงปัจจุบันก็โครงสร้างเสร็จเรียบร้อย
ค่ะและอย่างเรื่องของการออกแบบล่ะคะ
การออกแบบนี้เป็นสถาปนิก ท่าน มี ความศรัทธาแล้วก็ ท่านร้องขอมาเพื่ออยากจะเป็นผู้ออกแบบ เป็นเจดีย์ที่สร้างขึ้นในลักษณะของศิลปะ ลังกาประยุกต์เป็นระฆังคว่ำแต่ระฆังเราค่อนข้างจะแหลมนิดนึงคือก้นไม่ค่อยมนเท่าไหร่นะ
ค่ะ
ที่จะเป็นไปได้ก็คือ
ค่ะ
2560 ก็คงจะได้มาฉลองกันในปี ปีนั้นๆ
ก็อีกเพียงแค่2ปีเท่านั้นนะคะก็ทยอยสร้างกันอยู่ค่ะคราวนี้เมื่อสักครู่พระอาจารย์พูดถึง
จะพยายาม
พี่น้องชาวไทยมุสลิม ทราบมาว่าตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางที่มี3เชื้อสายที่อยู่ร่วมกันนะคะ3วัฒนธรรมก็คือไทยพุทธไทยมุสลิมแล้วก็ไทยเชื้อสายจีนนะคะอยากจะให้พูดถึงตรงนี้สักนิดหนึ่งว่าปกติมีการทำกิจกรรมร่วมกันมากน้อยเพียงใดอะคะ
คือ เรามาอยู่ร่วมกัน ในวัฒนธรรมทั้งสาม ตั้งแต่มาอยู่ที่แหลมสัก ตั้งแต่เป็นโยม ก็มีความสามัคคีไม่ต่างคนต่างอยู่นั่นคือข้อที่หนึ่งข้อที่สองมีความผูกพันในเชิงของญาติพี่น้อง
ค่ะ
มีการแต่งงานข้ามวัฒนธรรมกันเป็นปกติ
ค่ะ
วัฒนธรรมทั้งสามสายถูกหลอมรวมกันด้วยความเป็นญาติมิตร ถูกหลอมรวมกันด้วยความเข้าใจในเชิงอยู่อย่างสันติทำให้ความรู้สึกเหล่านี้ ไม่มีปัญหาในการอยู่ร่วมและวัฒนธรรมต่างๆ ก็ไหลเข้าหาสู่กันในด้านดีแล้วก็มีการยอมรับแล้วก็ไม่ก้าวก่ายในเชิงในพิธีกรรมต่างๆเรายินดีเราพอใจที่ว่าทุกคนมีความสุขอยู่ในครอบครัวของตนแล้วก็
ค่ะ
สามารถค้ำจุนกันอย่างเช่นเจดีย์เนี่ย อิสลามหรือ ชาวไทยพุทธหรือ
เชื้อสายจีน
ชาวไทยเชื้อสายจีนก็เข้ามาเยี่ยมเยียน
ค่ะ อืม
แล้วก็นำเสนอให้เกิดการท่องเที่ยว ในทัศนียภาพที่สวยงามนี่คือสิ่งที่นำเสนอว่าการท่องเที่ยวจะเกิดขึ้นเขาก็เอาเจดีย์เป็นไฮไลท์สำคัญที่จะดูว่า จุดขายของการท่องเที่ยวที่ทำให้เศรษฐกิจของชาว แหลมสักมีความสุขความสมบูรณ์ขึ้น มีอะไรบ้างเขาก็ พยายามเอาเจดีย์เข้ามามีส่วนร่วมซึ่งเราก็เห็นด้วยเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ได้เสียหาย
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นการช่วยกันประชาสัมพันธ์แล้วก็ทำให้ประชาชน ที่อยู่รอบวัดมีความสุขมีความสมบูรณ์ในเชิงเศรษฐกิจมากขึ้นครับ
ค่ะถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีด้วยนะคะกับการใช้ชีวิตที่อยู่ร่วมกันถึง3วัฒนธรรมแต่ว่าก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือในเรื่องของความสงบสุข
ถูกต้อง
นะคะในการตั้งใจนี้
ถูกต้อง
ค่ะพระอาจารย์คะมีโครงการที่จะดำเนินการเพิ่มเติมอยากจะให้ประชาสัมพันธ์ผ่านทางรายการแสงธรรมส่องทางก็ได้ค่ะเผื่อญาติโยมที่ชมรายการอยู่นะคะจะได้ติดต่อเข้ามาทางวัดนะคะมีโครงการอะไรบ้างเพิ่มเติมอะคะ
จริงๆแล้วในเจดีย์เนี่ยมีโครงการ3โครงการร่วมกัน อย่างที่กล่าว
ค่ะ
ต่ำลงมาจากไฮไลท์องค์พระเจดีย์คือที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็สืบทอดพระศาสนาอย่างที่กล่าวแต่ต้น ชั้นที่2ก็จะเป็น ห้องประชุม สำหรับการปฏิบัติธรรม
ค่ะ
นั่นคือชั้นที่2ชั้นล่างสุดหลวงปู่เนตรได้มีดำริว่าให้เป็นที่ พิพิธภัณฑ์สำหรับ คนรุ่นหลังที่ไม่เคยเห็นในสิ่งที่คนรุ่นก่อนเคยเห็น
ค่ะ
จะรวบรวมมาไว้ที่นี่
องค์เจดีย์ก็ยังมีการก่อสร้างอยู่คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2560 นะคะแต่ว่าตอนนี้ยังต้องการปัจจัยในการที่จะสมทบทุนเข้ามาในการก่อสร้างด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้คือสิ่งสำคัญ
ค่ะ
การที่เราจะเสร็จในปี 60 ได้หรือไม่นั้น ก็คือ เงินที่ปัจจัยที่จะได้มา
ค่ะ
การก่อสร้างครั้งนี้ต้องอาศัย ปัจจัยจำนวนมาก ใครศรัทธาก็ให้
ติดต่อเข้ามาได้
ติดต่อเข้ามา
ติดต่อมาที่วัดแหลมสักโดยตรงก็ได้
ตาม วัดแหลมสักวัดแหลมสัก .com มันจะมีเว็บไซต์ของวัดแหลมสัก .com
ค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะให้พระอาจารย์ฝากข้อคิดหรือให้พรแก่ผู้ชมที่ชมรายการแสงธรรมส่องทางสักหน่อยนะคะ
การที่เรา เกิดมาเป็นมนุษย์ เรา มีการ แข่งแย่งชิงดีกันมากมาย